สวีดัสสวัสดีครับผมท่านผู้ชมวันนี้เรามาพบกับช่อง Bell Easy อีกแล้วนะครับผมวันนี้ผมจะมาทำเมนูกะเพรารวมมิตรอ๋อ กะเพรารวมมิตรนะครับผมอ่ากะเพรารวมมิตรไข่เยี่ยวม้าเออคิดเองอะคิดเมื่อกี้เนี่ยไอเดียมันก็มาโอเคเดี๋ยวเรามาดูวัตถุดิบกันเลยดีกว่านะครับผมว่า กะเพรารวมมิตรไข่เยี่ยวม้าในฉบับของช่อง Bell Easy มันอร่อยไหมกินได้ไหมและวัตถุดิบมีอะไรบ้าง เราไปดูกันเลยไป บเดี๋ยวมาดูวัตถุดิบของเรานะครับผมในวันนี้จะมีอะไรบ้างนะครับผมก็จะมีนี่นะครับผมหอมนะครับผมหอมหัวใหญ่นะครับแล้วก็จะมี พริกแห้งนะครับแล้วพริกจินดานะครับผมแล้วก็กระเทียมนะครับ นี่ก็จะเป็นหมูสับนะครับผม กุ้งนะครับผม กุ้งขาวนะครับ ไซส์กลางนะครับแล้วก็จะมีเบคอนแล้วก็หมูยอนะครับผม แล้วก็จะมีนี่นะครับผมไข่เยี่ยวม้านะครับ อ่าแล้วก็จะมีตัวนี้ด้วยนี่ใบกระเพรานะครับผม อ่าครับผมวัตถุดิบของเราก็จะมีประมาณนี้นะครับ วันนี้หรือว่าใครจะใส่แตกต่างจากผมก็ได้นะครับผมแต่ตอนนี้ผมจะทำอ่าเป็น กะเพรารวมมิตรนะครับผมในสูตรของ ช่อง Bell Easy นะครับผม ครับเดี๋ยวขั้นตอนแรกนะครับผมเราก็ เอาพริกมาตำก่อนดีกว่านะครับผม เมื่อตำพริกเรียบร้อยนะครับหน้าตาก็จะเป็นแบบนี้นะครับไม่ต้องเอาละเอียดมากนะครับนี่ครับ ก็จะมีเห็นเป็นเม็ดพริกด้วยนะครับผม อ่าครับผมไม่ต้องเอาละเอียดมากครับก็จะมี ประมาณนี้นะครับผมขั้นตอนที่สองนะครับผมเราก็ จะเอาใบกระเพราตัวนี้นะครับผมไปทอดกรอบนะครับผม อ่าเดี๋ยวมาดูวิธีทอดกันนะครับไม่ต้องทอดหมดนะครับ ครับผมเดี๋ยวมาดูกันเลยนะครับ ตั้งกระทะนะครับผมใส่น้ำมันรอน้ำมันเดือดนะครับผม อ่าเราถึงจะเอาใบกระเพรามาทอดนะครับผม นี่ครับใบกระเพราก็มาทอดนะครับ พอน้ำมัน ร้อนแล้วก็ทอดไม่ต้องหมดนะครับเหลือไว้ประมาณนี้ เมื่อทอดเสร็จแล้วนะครับผมเราก็พักทิ้งไว้อย่างนี้นะครับผมหน้าตาจะออกมาเป็นประมาณนี้นะครับขั้นตอนที่สองนะครับผมเราก็เดี๋ยวเราจะเอา ไข่เยี่ยวม้านะครับนี่ครับมาทอดอีกทีหนึ่งนะครับผม เดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะครับผม ก็ ก็จะมาเป็นประมาณนี้นะครับผมเอาไข่เยี่ยวม้ามาทอดก่อนนะครับ อืม ครับผมก็เนี่ยครับทอดไข่เยี่ยวม้าเสร็จแล้วหน้าตาจะเป็นประมาณนี้นะครับผมอ่าก็เดี๋ยวเราก็พักทิ้งไว้เหมือนเดิมนะครับผมอันนี้เอาไว้ไว้ตอนจัดจานกับใบกระเพราที่ทอดไว้นะครับผมเดี๋ยวเรา ขั้นตอนต่อไปเดี๋ยวเรามาผัด พริกกันเลยนะครับผมคั่วพริกกันเลย ครับเดี๋ยวมาดูนะครับ นะครับนี่ครับเดี๋ยวเราจะคั่ว ผัด พริกกันก่อนนะครับใส่พริกลงไปเลย อย่าลืมใส่น้ำมันไปด้วยนะครับ ที่ผมลืมพูด บอกให้ใส่น้ำมันแต่ผมใส่น้ำมันไปแล้ว เร่งไฟไม่ต้องแรงนะครับผม ที่ใช้พริกแห้งเพราะว่ามันจะหอมกว่านะครับแล้วก็ใช้พริกจินแดงผสมไปด้วยนะครับ เพราะว่าพริกแห้ง มันจะหอมกลิ่น เราก็ไม่ต้องตำละเอียดมากนะครับก็จะเป็นประมาณนี้ นะครับ คั่วไปเรื่อยๆนะครับ นะครับผม จะเป็นประมาณนี้นะครับ ใกล้ๆ โอเค พอคั่วเสร็จแล้วก็ใส่ หอมลงไปนะครับ แล้วก็จะเป็น กุ้งกับหมูสับนะครับใส่ลงไป หน้าตาก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ โอ้น่ากินเชียว เมื่อเราผัดจน หมูแตกแล้วนะครับผม พอดีผมแช่ตู้เย็นไว้มันเป็นก้อนไงเราก็ต้อง ผัดใช้กำลัง แล้วก็ ใส่ตรงนี้เพิ่มอีกทีนึงครับเป็น หมูยอกับเบคอนนะครับ นี่ก็ถึงใส่ลงไปแล้วครับทิ้งไว้นะครับต่อไปก็ถึง การปรุงแล้วนะครับ มันจะมี น้ำมันหอยนะครับ ซอสนะครับ เริ่มออกมาเป็นน่ากินแล้วครับผม หน้าตาก็จะเป็นประมาณนี้ อืมสวยเลย ก็จะใส่ผงปรุงรสนะครับ ไปหนึ่งช้อน ไม่ต้องใส่เยอะครับ หน้าตาก็จะเป็นประมาณนี้ แล้วก็ ซีอิ๊วดำนะครับ หรือว่าซอสหวาน สีก็จะเปลี่ยนเลยนะครับ สวยเลย แล้วก็ใส่น้ำนิดหน่อยนะครับ จากนั้นรอสักครู่นะครับ อันนี้ก็จะมีเบคอนหมูยอหมูสับแล้วก็กุ้งนะครับผมก็จะเป็น เมนูกะเพรารวมมิตร ในฉบับของช่อง Bell Easy นะครับผม ก็ทำง่ายๆครับไม่ยากครับทำกินเองได้ครับ เมื่อทุกอย่างสุกได้ที่แล้วนะครับผมเราก็ใส่ใบกระเพราลงไปนะครับผมใบกระเพราใส่ไปเลย เราใส่ใบกระเพราไปแล้วครับเราปิดแก๊สเลยนะครับเพราะว่า เดี๋ยวใบกระเพรามันจะ เหี่ยวนะครับ จะเหี่ยว อ่าเสร็จแล้วครับผมเดี๋ยวเรามาดู เดี๋ยวเรามาดูวิธีจัดจานนะครับผมอันนี้ก็เมนูนี้ก็เสร็จแล้วนะครับผมเป็นเมนูที่ผมคิดขึ้นเองนะครับผมมี ครับผมแล้วก็เดี๋ยวเรามาจัดจานกับ ไข่เยี่ยวม้าแล้วก็ใบกะเพราที่เราทอดไว้นะครับเดี๋ยวมาดูกันเลยนะครับว่าหน้าตามันจะออกมาเป็นยังไงครับ อ้าวหมุนได้แล้วนะครับผมนี่ออกมาเป็นหน้าตาแบบนี้นะครับผมโหน่ากินเชียวหอมพริกแห้งด้วยนะครับผมก็เดี๋ยวเราไปกินกันเลยดีกว่านะกินกับข้าวสวยร้อนๆอร่อย ไป ครับเสร็จเรียบร้อยแล้วนี่หน้าตานี้เดี๋ยวเรามาลองกินกันเลยนะครับ นี่ครับโห ก่อนจะยั่วเลยกินกับข้าวสวยร้อนๆ อืม อร่อยครับท่านผู้ชม อร่อยหมดเลยอะผมอะ นี่เมนูของช่องผมเลยเนี่ย หรือว่าท่านผู้ชมจะใส่เป็นอย่างอื่นก็ได้นะครับอย่างเช่นหมึก อย่างเช่น ปลาอะไรเงี้ยก็ใส่ได้ เบคอนฮอทดอกก็ใส่ได้ คือเขาไม่ได้จำจำจำกัดว่าต้องใส่ตรงนี้นะครับแต่ของผมนี่คือ เป็น กระเพรารวมมิตร สไตล์ของ Bell Easy นะครับ งั้นเดี๋ยว ก็ เมนูนี้ ลองไปทำกินดูครับนะครับ ยังไงผมก็ฝากกด แชร์กดไลค์แล้วก็กด subscribe ผมด้วยครับเพื่อเป็นกำลังใจผมทำคลิปครั้งต่อไปนะครับวันนี้ก็ อร่อยไปด้วยกับเมนูนี้นะครับกระเพรารวมมิตรนะครับ ของฉบับช่อง Bell Easy นะครับ วันนี้ก็ สวัสดีครับ